การติดต่อเจ้าหน้าที่ wePAY สามารถทำได้ง่ายๆและหลายช่องทางตามนี้เลยครับ
WePay แต่2ครั้งเพื่อเปิด
เมื่อเราต้องการติดต่อเจ้าหน้าที่ดูแล wePAY นะครับ เราสามารถใช้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปจึ๊กๆ หลังจากนั้นก็จะเข้าไปสู่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า wePAY นะครับ แอปพลิเคชันนี้ก็เป็นการเติมเงิน ซื้ออินเทอร์เน็ต นะครับ จ่ายค่านู้นค่านี้ซื้อเกมอะไรต่างๆแล้วถ้าเกิดเราต้องการติดต่อเจ้าหน้าที่ก็มาที่ปุ่มติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้ครับ
ติดต่อเจ้าหน้าที่
ใช้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
ติดต่อเจ้าย้อนกลับ
หลังจากนั้นลองปัดเพื่อสำรวจเลยครับ
ติดต่อเราหัวข้อ
ติดต่อเรา
ติดต่อเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ยินดีให้บริการท่านทุกวันเวลา 8 22
นี่จะแจ้งเวลาให้เรียบร้อยเลยนะฮะว่าสามารถติดต่อได้ในช่วงเวลาไหนบ้าง
สำหรับช่องทางโทรศัพท์ให้บริการถึงเวลา 21 ออกเสียงไม่ได้เช็ค 061 717 1779 8 30 21
นี้ ทางเบอร์นี้สามารถให้บริการตั้งแต่เวลาตามที่แจ้งนี้เลยไปถึง 21 นาฬิกานะครับ ส่วน
ออกเสียงไม่ได้ อันเช็ค 02 965 5553 8 30 20
อันนี้ 8:30 ถึง 20 นาฬิกานะครับ ทางเบอร์นี้
โทร ติดต่อผ่าน LINE
ถ้าเกิดเราต้องการโทร ก็ตรงนี้เลย
โทร
หรือตรงเบอร์เมื่อสักครู่ก็ง่ายดีนะครับ หรือจะติดต่อโดยช่องทางอื่น
ติดต่อผ่าน LINE
อันนี้ก็ได้นะครับ LINE นะครับ
ติดต่อผ่าน Facebook Messenger
Facebook Messenger ก็ได้นะครับ มีช่องทางติดต่อที่หลากหลายเลยนะฮะ
เวอร์ชัน 3.0.16 เครื่องหมายทับ 143 iOS 17.6.1
เมื่อปั ดเลยไปก็จะเป็นเวอร์ชั่น ของแอปพลิเคชัน wePAY นั่นเองนะครับ ทีนี้ลองไปติดต่อ
ติดต่อผ่าน Facebook Messenger ติดต่อผ่าน LINE
สมมุติว่าลองติดต่อผ่าน LINE ผมใช้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
Line ช่องข้อความโปรดแตะ2ครั้ง 2
ก็จะเข้ามายัง LINE เลยนะครับเพื่อนๆครับ
2 อ่านแล้ว 22 35
แล้วมาดูข้อความที่ผมเคยติดต่อกับเจ้าหน้าที่
สวัสดีครับมีประเด็นสอบถามนิดนึงครับฟังก์ชันที่ว่าเพิ่มฟังก์ชันเติมเงินมือถือทุกค่ายเลือกจำนวนได้สูงสุด3รายการเครื่องหมายทับครั้งอันนี้เป็นอะไรสะดวกและให้ประโยชน์ต่อการใช้งานยังไงบ้างครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตอบกลับมา
22 36
ตอน 22:36 แสดงว่าเราสามารถสอบถามได้ตลอดเวลานะครับ
โปรไฟล์ของ WePay ปุ่มแตะ2ครั้งเพื่อเปิดโปรไฟล์
โดยใช้ ชื่อ user WePay นะฮะตอบกลับมาเป็นข้อความว่า
ช่วยให้เติมง่ายขึ้นครับสำหรับกลุ่มต้องการวันใช้งาน
แล้วก็จะมีอีกข้อความหนึ่ง
22 36
22 36 เช่นเดียวกัน
เพราะ10 บาท 3 ครั้งจะได้วัน 90 วันครับ
เพราะ 10 บาท 3 ครั้งจะได้จำนวนวันตามที่ว่านี้เลยนะครับ ขั้นตอน
ด็อก WePay แตะ2 ครั้งเพื่อเปิด
การติดต่อเจ้าหน้าที่ก็ง่ายและสะดวกตามว่านี้เลยนะครับ WePay เป็นหนึ่งแอปพลิเคชันของการเติมเงิน ของการซื้อบัตรเติมเกม เติมอะไรต่างๆ แล้วที่ง่ายไปกว่านั้นคือเติมได้ทุกเครือข่ายนะครับเพื่อนๆครับ แม้แต่เราไม่รู้ว่าเบอร์นี้เบอร์ที่เราต้องการเติมเป็นเครือข่ายอะไร ก็ยังสามารถมาเติมผ่าน WePay ได้ แล้วที่แน่ๆ ตอนดึงเงินเข้ามาในแอป WePay นะครับ ไม่ต้องยืนยันสลิป ไม่ต้องส่งสลิปไปยืนยันแล้วให้เขาอนุมัติยอด ผมชอบใจแล้วก็ประทับใจกับตรงนี้แหละครับ ไม่แน่ใจแล้ว ใครมาเป็นคนแนะนำให้ผมรู้จักกับ WePay เนี่ย เลยชอบใจกับ WePay เยอะถึงขนาดนี้ ฝากเพื่อนๆ สนับสนุนช่องโดยการแตะปุ่มขอบคุณ หรือปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปวิดีโอเพื่อเลือกจำนวนเงินที่เพื่อนต้องการสนับสนุนนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะครับ